ขอเจริญสุข เจริญศรีเจริญมั่งเจริญมีแด่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย เนื่องในโอกาสที่วันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ที่จะมาถึงนี้ คือวันมาฆบูชา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงได้ประกาศหลักธรรมคำสอนโปรดเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย จวบจน เกิดเหล่าพุทธบริษัท ทุกหมู่เหล่าเป็นต้นว่าภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา จึงเป็นเหตุให้การประชุมจตุรงคสันนิบาต ที่พระสงฆ์ทั้งหลายมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ในวันเพ็ญ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ วางแนวทางให้พระสงฆ์ทั้งหลาย ได้ประกาศ ความจริง หลักการก็คือ ให้พระสงฆ์ไปประกาศว่าไม่ทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อมทำจิตใจให้ บริสุทธิ์ อุดมการณ์ก็คือ ให้เราพุทธบริษัททั้งหลาย มีความอดทน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น อยู่ใน ความสงบ ไม่ ว่าร้ายผู้อื่น ไม่ใส่ร้ายผู้อื่น สำรวมในพระปฏิโมกข์รู้กฎกติกาของสังคม ตลอดจนกระทั่งรู้จักการบริโภคปัจจัยสี่ อยู่ในสถานที่อันสงัดและ พัฒนาจิตของตนเองให้ผ่องใส โดยยึดหลัก หลักการอุดมการณ์และวิธีการ ดังนั้นในวันมาฆบูชานี้ บรรดาพุทธบริษัททั้งหลายต้องยึดแนวทางของการปฏิบัติตอนเช้า ก็ ทำบุญตักบาตร สมาทานศีลสดับรับฟังพระสัทธรรมเทศนา โดยเฉพาะ จิตของตนต้องชำระให้สะอาด ให้สงบ ความร่มเย็นเป็นสุขย่อมเกิดขึ้น ตามวัตถุประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกประการ ดังนั้นในวัน มาฆบูชาขอเชิญชวนเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ประดับทิวธงทั้งธงชาติและธงธรรมจักร และปฏิบัติตามศาสนกิจกิจในทางพระพุทธศาสนาดังที่กล่าวแล้ว เมื่อเราท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติเช่นนี้ประโยชน์และความสุขย่อมเกิดขึ้นกับทุกคน จึงขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลาย ได้ประสบสุขสมหวัง ในวันมาฆบูชานี้ ทุกประการขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศล จงดลบันดาลให้ท่านหลายได้ประสบสุขสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนา จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติในสิ่งหนึ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ซึ่งไม่เหลือวิสัยขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร